โด มีฟาโซลา
โทษนะคะ
อ่ะเอาคุณมาทำอะไรที่บ้านดิฉันคะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยงั้นรบกวนพาทัวร์บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับเซฟคนเดิมอีกแล้วนะคะ เพิ่มเติมคือไม่มีกิ๊กค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเซฟจะพาทุกคนนะคะ มาโรงแรมใจกลางกรุงเทพเลยนะคะ ที่แยกราชประสงค์ค่ะ และเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปที่โรงแรม Grand Hyatt Erawan Bangkok นะคะ พาทุกๆคนไปดูนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีห้องอะไรบ้างให้เราไปเยี่ยมชมนะคะ และจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ แล้วห้องแรกที่เราจะพาไปวันนี้นะคะ ก็คือห้อง Grand Ballroom ของโรงแรม Grand Hyatt Erawan Bangkok ค่ะ และตรงข้างหลังนี้นะคะ ก็คือห้อง Grand Ballroom ค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งผ่านไปนะคะ เพราะว่าขวามือตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นบันไดนะคะ ซึ่งจะเป็น signature ของโรงแรมนี้เลยนะคะ ไม่ว่าคู่บ่าวสาวคู่ไหนเนี่ยที่มาถ่ายรูปหรือว่ามาจัดงานที่นี่เนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปตรงบันไดตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยของโรงแรมนี้ ห้องแรกนะคะที่เราจะพาไปก็คือห้อง Grand Ballroom ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างในห้องจะใหญ่แค่ไหนจะเป็นยังไงบ้าง จะหรูหราแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณของห้อง Grand Ballroom แล้วนะคะ และตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่เรียกว่า foyer นะคะ แล้วเราจะเห็นตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีงานอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปถามพี่ปุ๊กกันดีกว่านะคะ ว่าที่ห้อง Grand Ballroom เนี่ยนะคะ จะสามารถจัดแบ่งห้องออกเป็นได้กี่ห้องนะคะ เพราะว่าเซฟนะคะก็เพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวยังไงไปถามพี่ปุ๊กกันดีกว่าค่ะ พี่ปุ๊กมาพอดีเลยค่ะด้านนั้นพี่ปุ๊กคะ
สวัสดีค่ะ
ขอถามนิดนึงว่า อันนี้ห้อง Grand Ballroom ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถจัดงานได้ไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้แอบมองข้างในใหญ่มาก
อ๋อใหญ่ห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของโรงแรมอย่างตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะก็คือเป็น
ค่ะ
foyer ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นจุดวางซุ้มถ่ายภาพการตกแต่งแกลเลอรี่ทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าใครอะแขกเยอะจริงๆอะ
อ๋อ ค่ะ
ตรงบันไดด้านหน้าตรงนั้นอะคือมันจะมีพื้นที่สามารถใช้ตรงนั้นอะเป็นซุ้มถ่ายภาพก็ได้
ค่ะ อ๋อ แล้วก็คือเหมือนกับว่าแขกก็เหมือนออกมาตรงนี้
สามารถออกมาบริเวณนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาละค่ะพี่ปุ๊กเดี๋ยวหนูว่านะคะ เราเข้าไปดูด้านในห้อง Grand Ballroom กันดีกว่าเนอะว่าจะสวยงามแค่ไหน
ได้เลย
โอ้โหเข้ามาก็คือสัมผัสได้ถึงโทนสีของห้อง Grand Ballroom นะคะมันออกจะเป็นสีเขียวนะคะ
ใช่เขามีความ
แล้วก็พรมเนี่ยก็เป็นสีเขียวต่อมาจาก foyer ข้างนอกเลยก็คือจะเป็นออกแนวเขียวเข้ามาจนถึงข้างในนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของโรงแรม
ใช่
Grand Hyatt Erawan Bangkok ด้วยเนาะ
คือจริงๆอ่ะเห็นสีเนี้ยก็รู้ว่าเป็นโรงแรมนี้นะ
เป็นโรงแรมนี้เนาะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ chandelier มันไม่เหมือนโรงแรมอื่นๆก็คือเหมือนเขาก็จะแบบคงความเป็นเอกลักษณ์ ยังแบบดู modern แต่ก็ยังรู้สึกว่าถึงความเป็นไทย
อ่า
พี่ปุ๊กจริงๆหนูแอบเห็นอย่างหนึ่งคือสะดุดตาประตูห้อง หนูไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นเหมือนแบบที่หนูเห็นป่ะหนูรู้สึกว่ามันเหมือนรวงข้าวป่ะ
ไม่เป็นไรก็แล้วแต่คนจินตนาการ
ก็แล้วแต่คนจะจินตนาการเนาะ เอาละค่ะพี่ปุ๊กค่ะ แล้วตรงที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้คือเขากำลังจัดงานอะไรกันอยู่เอ่ย
ตรงเนี้ยเหมือนเขาจะมีฟังก์ชันใช้งานตอนช่วงบ่ายอะไรเงี้ยดีนะเราโชคดีที่ได้เข้ามาเห็น
อ๋อ อ่าฮะ
ก็จะได้เห็นแบบเออถ้าสมมติตัดโต๊ะจีนก็หน้าตาจะประมาณนี้
อ๋ แล้วจริงๆหนูอยากรู้นิดนึงว่าถ้าหนูอยากจะจัดโต๊ะจีนเนี่ยมันจะสามารถรองรับโต๊ะได้กี่โต๊ะอะคะ
คือตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดได้แค่สองห้องเท่านั้นนะยังเปิดไม่เต็มทั้งสามห้อง
ค่ะ โอเค อือฮึ
คือถ้าเปิดเต็มแล้วทั้งสามห้องอ่ะจะจุโต๊ะได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า โต๊ะ
โอ้โหพูดเลยก็คือเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
ก็เยอะ เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ
โหเยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่เยอะ
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นค็อกเทลอะค่ะพี่ปุ๊กจะ
ถ้าค็อกเทลเนี่ยเปิดเต็มสามห้องอ่ะก็ได้ประมาณพันท่านเลย ว่าจริงๆอ่ะถ้าเราอยากจัดงานเช้าในห้องนี้ก็ได้นะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วแบบเฮ้ยเราไม่ได้อยากย้ายไปไหนอ่ะเราก็อาจจะกั้นห้องนึงอ่ะเป็นห้องทำพิธีการ
อืม อ๋อ
และอีกห้องนึงอ่ะก็อาจจะเป็นแบบตัดโต๊ะจีนอย่างเงี้ยเป็นห้องทานข้าวตอนกลางวัน
ค่ะ ตัด อ๋อคือเหมือนกับว่าจัดไว้รอเลยพอทำพิธีเช้าเสร็จก็เปิดไอ้ตรงนี้ออกแล้วก็สามารถมารวมกันได้โอ้
ใช่ ถูก ก็ในห้องเนี้ยเขาก็จัดเป็นเก้าอี้
ค่ะ
theater เหมือนพิธีการงานเช้า ห้องนึงอย่างเงี้ยกั้น
ค่ะ
partition แล้วก็จัดเป็นห้องพิธีการ แล้วอีกสองห้องอ่ะก็เป็นจัดโต๊ะจีนเลี้ยงกลางวันเงี้ยก็จัดในห้อง
ค่ะ อ๋อก็คือสามารถที่จะจัดได้เหมือนกัน
ข้างๆได้ แต่จริงๆที่โรงแรมเนี้ยเขาก็ยังมีห้องที่สำหรับจัดงานเช้าได้อีกนะ
อ่ะ อ้าวนึกว่ามีแค่สองห้องยังมีอีกใช่ไหมคะ
ยังยังมีห้องอีกแต่เดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ เอาละค่ะพี่ปุ๊กเดี๋ยวตอนนี้พี่ปุ๊กก็กำลังจะพาหนูไปห้องข้างบนเรียกว่าห้อง
อ่า
The Residence ใช่ไหมเอ่ย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนอ่ะตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าห้อง
ค่ะ อืม
Grand Ballroom เนาะ
ค่ะ
บริเวณตรงเนี้ยจริงๆก็จะเป็นจุดที่วางโต๊ะลงทะเบียน
อ๋อด้านซ้ายมือของหนูตรงนี้อ๋อ
ใช่ ก็แขกก็จะลงทะเบียนก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปในงาน เหมือนเพิ่มพื้นที่ให้กับคู่บ่าวสาวที่ใช้ห้องนี้ด้วยนะ
อ่า
เอ อ
โอเคนะยิ่งใหญ่
ใช่ อ่า
อ่าค่ะพี่ปุ๊กตอนนี้ใช่ไหมคะเราก็มาอยู่ที่ชั้น เอ็ม ของโรงแรม Grand Hyatt Erawan Bangkok แล้วนะคะ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าห้อง Residence ใช่ไหมคะพี่ปุ๊ก่
ใช
และไอ้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดงานอะไรยังไงได้ป่ะเอ่ยตรงระหว่างที่เราเดินตรงเนี้ยค่ะ
ก็ถ้าสมมุติเราออกจากลิฟต์มาตรงเนี้ยค่ะ ก็คือสามารถตั้งโต๊ะลงทะเบียนได้เลย
อ๋อตรงซ้ายมือของหนูตรงนี้
ใช่
เหมือนมีพื้นที่
มีพื้นที่
มากขึ้น
ใช่ใช
อะไรอย่างนี้
่
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ห้อง The Residence แล้วโอ้โหพูดเลยว่าเข้ามาถึงความรู้สึกแรกเนี่ยรู้สึกถึงความ Luxury รู้สึกหรูหราแล้วคือในส่วนของตรงเนี้ยเขามันจะสามารถจัดงานยังไงได้บ้างเอ่ย
อ่า ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาก็เป็นจุดที่วางโต๊ะลงทะเบียนเนาะก็ถ้าสมมติใครจะจัดพิธีแบบที่มันมีซุ้มถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็คือบริเวณตรงเนี้ยสามารถวางซุ้มถ่ายภาพได้
อ๋อก็คือวางพื้นแผนภาพตรงนี้
ก็คือเหมือนแบบต้อนรับแขกก่อนที่จะเข้าไปยังบ้านของเรา
ค่ะ โอ้
แต่ถ้าสมมติใครอยากจะตกแต่งดอกไม้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็สามารถตกแต่งที่ราวบันไดนี้ได้ใช่
เนี่ยเนาะตรงราวบันไดอะไรอย่างงี้เนาะอืมแต่ถ้าจริงๆแล้วหนูว่าตรง
ตอนเนี้ยค่ะ
The Residence เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาถ้าสมมติเราจัดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันก็คือสามารถที่จะแบบสวยได้ในแบบของเราเนาะ
ถูกต้อง
โอ้สวยมาก โด มีฟาโซลา
เอ่อทานโทษนะคะ
อ่ะเอาคุณมาทำอะไรที่บ้านดิฉันคะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยงั้นงั้นงั้นรบกวนพาทัวร์บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นมุมโปรดเลยค่ะพูดถึงแล้วแบบ
เอามุมโปรดเลย
คือมาเล่นเปียโนทุกวันเลย
โอ้ดีค่ะดี
<laughs> พี่ปุ๊กค่ะ
นี
แล้วถ้าสมม่ตินี่มีโซฟาอย่างนี้เราจะจัดงานกันยังไงอะ
คือมันเป็นโซนที่เหมือนแบบเข้ามาเจอโซนแรกเลย
อือฮึ
เราสามารถจัดไว้อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็อาจจะเอาของตกแต่งรูปคู่บ่าวสาวอะไรอย่างเงี้ยเอามาประดับ
ค่ะ อ่า อ๋อ คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคือจริงๆแล้วที่เนี่ยมันชื่อว่า
ในโซนนี้
The Residence ใช่ไหมมันก็ทำให้ค่วามรู้สึกว่าเหมือนบ้านอยู่แล้ว
ใช
เพียงแต่ว่าเราเอารูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเติมเหมือนพาคนมาแบบงานบ้านเรา
ถูก
อ๋อ หนูไม่อยากจะพูดว่าข้างในนี้ <laughs> มันเหมือนบ้านมากทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็เข้ามาถึงด้านในของ Residence คือหนูแอบเห็นห้องมันมีหมายเลข สามศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สามศูนย์สอง อันนี้มันเป็นห้องไว้สำหรับทำอะไรเอ่ย
คือจริงๆในนี้มันมีถึง
ค่ะ
สามศูนย์ห้า มี ห้าห้อง
อ๋ออ๋อมีห้าห้อง
ใช่ สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง เนี่ยจะเป็นห้องที่เหมือนแขก
ค่ะ
วี ไอ พี หรือแขกผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเข้าไปนั่งพักผ่อน
อ๋ออ๋อสามารถที่จะมา อ๋อ นั่งรอตรงนี้ได้
ใช่
แล้วโต๊ะอันนี้นี่มันจัดตั้งเป็นโต๊ะเค้กได้ป่ะคะพี่ปุ๊ก
ได้ค่ะ
เอ้า นี่ถามเล่นๆได้
เป็นโต๊ะเค้กใช่ตรงเนี้ยเป็นโต๊ะเค้กได้
ได้จริง
แต่ถ้าสมมติว่าอยากเอาออกก็เอาออกได้
เอ้าเหรอคะ ไอออกอืม แล้วถ้าเกิดว่าเวทีนี่มันตั้งตรงไหนได้คะเนี่ยพี่ปุ๊ก
เวทีก็อยู่ตรงนี้เลยใช่
อ๋อ
แต่ว่าเราอาจจะยก step สูงแค่แบบประมาณสัก ยี่สิบ เซนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแค่นิดเดียว
ใช่ จะได้รู้สึกแบบอบอุ่นเป็นกันเอง
อ๋อห้อง
เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งเนาะ
ได้ค่ะ
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม หนูแอบได้ยินมาว่า สามศูนย์สาม สามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า นี่มันสามารถต่อกันได้เลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่
อืม
คือ สามศูนย์สาม สามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า เนี่ย คือจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครมาจัดงานเช้า
ค่ะ
จัดพิธีหมั้น ก็ใช้
อ่า
สามศูนย์สาม สามศูนย์สี่ เนี่ยจัดงานหมั้นได้
อ๋อ อันนี้คือ สามศูนย์สาม แล้วก็ สามศูนย์สี่ มาต่อกันแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ มาต่อกันสองห้องแต่จริงๆ
อ๋อ
สามศูนย์ห้า มันสามารถ connect กันได้นะ คือแขกก็สามารถ flow เดินระหว่าง สาม ห้องนี้ได้เลย
และแขกมันได้ประมาณกี่คนนะคะ
น่าจะประมาณ สองถึงสามร้อย เลยนะคะ
อืมพูดถึงว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปที่เราจะไปก็คือเป็นห้องศูนย์ห้า
เป็น สามศูนย์ห้า
พี่ปุ๊กจริงๆ คือตรงเนี้ยมันสามารถจัด after party ได้ไหม
ใช่ จัดได้จัดได้ คือตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันใช้ได้หลายฟังก์ชันมากเลยนะตรงเนี้ยเขาเรียกว่า
ใช่ไหม อ่าฮะ
Loft Kitchen
จริงแล้วมันมีเหมือนแบบหลากสีสันแล้วแบบว่าฟังก์ชันต่างๆมันสามารถที่จะรองรับเป็น after party ได้
ได้ ได้ คือตรงเนี้ยถ้าสมมติจัดงานเช้าอยากมี coffee break หรือมีซุ้มอาหาร
ค่ะ
ก็ใช้บริเวณตรงเนี้ยอ่าโชว์ line station ทั้งหลายแหละอ่า
ค่ะ อ๋อเหมือนอยู่บ้าน กินข้าวกลางบ้าน
เปิดครัวนิดนึงอ่าหรือถ้าสมมติว่าใครอยากจะจัดปาร์ตี้โซนบริเวณเนี้ยก็สามารถจัด
<laughs> โอเค ค่ะ
after party ได้เลย
อ๋อ ดีจังเลยอะ แล้วห้องสุดท้ายที่เราจะพาไปดู
ได้ไปห้องสามศูนย์ห้า
คือห้องสามศูนย์ห้า
เป็นห้องใหญ่โต อันนี้เป็น resident ที่ใหญ่โตมากจริงๆ
อันนี้เป็น Resident ที่ใหญ่ที่สุด
ใช่
อ๋อโห อันนี้คือห้อง สามศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
โอ้โห ปกติว่าห้องนี้มันใช้จัดงานอะไรเอ่ย
ก็งานหมั้นได้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ อย่างเงี้ยจริงๆอยู่ที่เราเลือกฟังก์ชันเลยนะ ถ้าสมมติใครมีพิธีสงฆ์พิธีสวมแหวนอ่าพิธีรดน้ำสัง
ค่ะ อ่า สวมแหวน อ๋อ
ก็สามารถแบบจัดสรรพื้นที่ได้หมดเลย
ตรงนี้ได้เนาะหนูรู้สึกว่าห้องนี้มันเป็นห้องใหญ่เหมือน อ๋อ ตรงนั้นหรือเปล่าคะที่มันสามารถที่จะ connect ต่อมาจากห้อง
ถูกต้อง
สามศูนย์ส สามศูนย์สี่ แล้วก็นี่เป็นห้อง สามศูนย์ห้า
ถูกต้อง ห้องเนี้ยก็จะดีตรงที่ว่าเขามีแสง
ค่ะ
daylight ก็จะมีส่วนที่เป็นกระจกสามารถแบบมองเห็นวิวด้านนอกแล้วก็รับแสงธรรมชาติ
อ่า อยากดูอะค่ะ
เอาไปไปดูกัน
ได้
แล้วโซนเนี้ยก็สามารถแบบเป็นมุมที่ให้เจ้าสาวมาเก็บตัวได้
ค่ะ อ๋อ ห้องตรงไหน
อ่า นี่นี่ห้องนี้เลยห้องนี้เลย
โอ้โห มันแบบได้แสงจากข้างนอกจริงๆนะ
ใช
พี่ปุ๊ก
่
ตรงนี้คือมันเห็นวิวข้างนอกได้ด้วยอ่ะ
ถูกเห็นสี่แยกราชประสงค์เลยครับ
อย่างเมื่อกี้ที่พี่ปุ๊กบอกหนูว่าเจ้าสาวสามารถที่จะมานั่งรอให้เจ้าบ่าวมารับตัวตรงนี้ได้ถ้าเจ้าสาวมานั่งอยู่ห้องนี้ก็คือหันไปสวดมนต์ขอพรตรงนี้ได้เลย
ถูก ใกล้มากอินไซต์ที่สุดอย่างเงี้ย
คนเยอะมาก ครับผม เออสิ เมื่อกี้เราห้องไป Grand Ballroom มา ตรงนี้เรามา The Residence แล้วมีห้องไหนอีกหรือเปล่าที่จะพาหนูไปทัวร์
ยังมีอีก เดี๋ยวมีห้อง The Campus
The Campus มา
อ่ามันก็จะเป็นอีก character หนึ่งอีก
อ่า
look หนึ่งเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เอาละค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ปุ๊กเราก็อยู่กันที่ห้องสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะของโรงแรม Grand Hyatt Erawan Bangkok นะคะ
ใช่ถูกต้อง
ก็คือชื่อห้องว่า The Campus โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่แคมปัสจริงๆหรือเปล่าเอ้ย
ใช่ ไป
ไป ว้าวตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่บริเวณของห้อง
อ่า
The Campus แล้วนะคะ ตรงนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะพี่ปุ๊ก
ถ้าเกิดคู่บ่าวสาวแบบว่าอยากได้พื้นที่เพิ่มอีกนิดนึง เราก็อาจจะวางโต๊ะลงทะเบียนเอาไว้ด้านหน้าห้องก็ได้
ค่ะ ก็คือวางโต๊ะลงทะเบียนไว้หน้าห้อง แล้ว backdrop เราจะอยู่ตรงไหน
backdrop ก็ถ้าสมมติเดินมาปุ๊บอยากเจอ
ค่ะ
backdrop เลยก็วางขวางตรงนี้ได้เลยตรงตรงนี้ตรงนี้เปิดได้
ตรงนี้ก็ได้ อ๋อ ฮะ
เปิดได้
แล้วเขาเปิดยังไงอะ
ใช่ ก็ไม่ได้ล็อกก็เปิดได้เปิดได้
อ๋อ นี่ก็แอบเปิดให้ดู
ว้าว อ๋อ ก็คือเปิดแบบว่าเปิดไปตรงสุดตรงนู้นเลยอย่างนี้
ใช่ ถูก แต่ถ้าเกิดอยากเปิดประตูอย่างนี้ แล้วอยากมีซุ้มถ่ายภาพก็อาจจะต้องวางไว้ทางฝั่งนู้น
อ๋อ ก็คือว่าสมมติถ้าเกิดอยากจะใช้ประตูตรงนี้เดินเข้าไปในงานก็ตั้งซุ้มถ่ายภาพด้านขวาหรือว่าด้านซ้ายก็ได้
ใช่
แล้วก็เดินเข้ามานี้พร้อมหรือยังคะ
แล้วก็ เอายังคะคุณ
พร้อมยังคะหนึ่งสองสาม
อ่า
อือโอ้ย
อ่า
อ๋อ
นี่
นี้เราก็
ก็จะเป็นบริเวณจัดงาน
สามารถเข้ามาในงานแบบนี้ได้เลย
ใช่
แล้วหนูขอถามนิดนึงว่าคือในห้องเนี้ยคือมีแต่ห้องนี้ห้องเดียวหรือว่ามันมีห้องแบ่งออกเป็นย่อยๆอีก
คือห้องนี้จะเป็นห้องหลัก
ค่ะ
เออ ถ้าสมมติมีพิธีการอะไรก็จะอยู่ในโซนนี้
อ
แล้วก็ถ้าสืมมติแบบผู้ใหญ่ที่อยากจะได้แบบความ
ม
private นิดนึงอ่ะ
อ่า
ก็อาจจะจัดเป็นแบบอยู่ในห้องเขาจะมีห้องแบบเล็กๆๆอยู่ด้านใน
อ๋ออยู่ในห้อง
คือที่น่ารักตรงเนี้ยเขาจะแบบพวกบาร์อาหารบาร์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเหมือนเราอยู่ในโรงอาหารของมหาลัยจริงๆ
ค่ะ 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 อ๋อคือคือจริงๆแอบเห็นอยู่มันเหมือนว่าเหมือนเป็นร้านขายของ
และที่ชอบมากเลยของห้องนี้ก็คือแม้กระทั่งว่าพนักงานที่เขาดูแลในห้องเนี้ยเขาก็คือแต่งตัวแบบ
อ่า แอบเห็น
แอบไปเห็นเป็นเป็นแบบยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแอบไปดูแอบไปดู
ว่าเป็นชุดนักเรียนนะ โอเคค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะสำหรับโรงแรม Grand Hyatt Erawan Bangkok นะคะวันนี้เนี่ยทั้ง สาม ห้องที่เซฟพาไปดูนะคะ คืออยากจะบอกว่าทุกๆห้องเนี่ยก็คือจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป ถ้าเกิดอยากได้ห้องที่มันแบบว่าเป็น grand หน่อยก็จะเป็นห้อง Grand Ballroom เนาะหรือว่าอยากจะได้ห้องที่มันมีความ luxury แต่ว่าก็ดูอบอุ่นก็จะเป็นห้อง The Residence นะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ความสนุกมีmovement กับเพื่อนๆ สนุกสนานอะไรเงี้ยก็จะแนะนำห้อง The Campus นะคะเซฟนะคะก็หวังว่าโรงแรม Grand Hyatt Erawan Bangkok นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะที่กำลังมองหาโรงแรมที่จะแต่งงานกันอยู่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบวิดีโอในวันนี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยอยากจะให้พาไปโรงแรมไหน หรือว่าที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้หยุดพูดหน่อยนึง หรือว่าอยากให้เพิ่มตรงนู้นตรงนี้หน่อยนึงก็บอกกันมาได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม Grand Hyatt Erawan Bangkok นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณ As Your Mind Wedding Planner นะคะ ที่เปิดโอกาสให้เซฟนะคะ ได้มาเปิดหูเปิดตากับโรงแรมต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ดูมาจนจบเนาะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe วิดีโอนี้ด้วยนะคะ ยังไงถ้าชอบเนี่ยก็มากดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็แชร์ให้ด้วยจะดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ